ออกจากสมาธิแผ่เมตตาจิตพร้อมกัน Sabbe sattā sadā hontu, averā sukhajīvino. ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด Kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbe bhāgī bhavantu te. ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้น จงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญ อันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเทอญ ไปแผ่เมตตา เปิดหนังสือที่ 202 แผ่เมตตา Ahaṃ sukhito homi. ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจเถิด Ahaṃ niddukkho homi. ขอให้ข้าพเจ้าอย่าได้มีทุกข์โศกโรคภัยทั้งสิ้นเถิด Ahaṃ avero homi. ขอให้ข้าพเจ้าอย่าได้มีเวรภัยทั้งสิ้นเถิด Ahaṃ abyāpajjho homi. ขอให้ข้าพเจ้า อย่าได้มีความพยาบาทเบียดเบียนเถิด Ahaṃ anīgho homi. ขอให้ข้าพเจ้าอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเถิด Ahaṃ sukhī attānaṃ pariharāmi. ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจ ให้รักษาตนอยู่เย็นเป็นสุขเถิด Idaṃ me mātāpitūnaṃ hotu. ขอให้ส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้าเถิด Sukhitā hontu mātāpitaro. ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้า จงมีความสุขกายสุขใจเถิด Idaṃ me ñātīnaṃ hotu. ขอให้ส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าเถิด Sukhitā hontu ñātayo. ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า จงมีความสุขกายสุขใจเถิด Idaṃ me gurūpajjhāyācariyānaṃ hotu. ขอให้ส่วนบุญนี้
จงสำเร็จแก่ครู
อุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้าเถิด Sukhitā hontu gurūpajjhāyācariyā. ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า จงมีความสุขกายสุขใจเถิด Idaṃ sabbadevatānaṃ hotu. ขอให้ส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายเถิด Sukhitā hontu sabbe devā. ขอให้เทวดาทั้งหลาย จงมีความสุขกายสุขใจเถิด Idaṃ sabbapetānaṃ hotu. ขอให้ส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายเถิด Sukhitā hontu sabbe petā. ขอให้เปรตทั้งหลาย จงมีความสุขกายสุขใจเถิด Idaṃ sabbaverīnaṃ hotu. ขอให้ส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเถิด Sukhitā hontu sabbe verī. ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จงมีความสุขกายสุขใจเถิด Idaṃ sabbasattānaṃ hotu. ขอให้ส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเถิด Sukhitā hontu sabbe sattā. ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงมีความสุขกายสุขใจเถิด Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์
เกิดแก่
เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Sukhitā hontu. จงมีความสุข
กายสุขใจเถิด
มีความสุขกายสุขใจเถิด
Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Abyāpajjhā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Anīghā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Sukhī attānaṃ pariharantu จงมีความสุขกายสุขใจ ให้รักษาตนอยู่เย็นเป็นสุขเถิด Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Sabbadukkhā pamuccantu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด ให้รักษาตนพ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Laddhasampattito mā vigacchantu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พลัดพรากจากสมบัติอันตนได้แล้วเถิด Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Kammassakā kammadāyādā kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇā. มีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissanti kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādā bhavissanti. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จะทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป จะเป็นทายาท คือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไป Puññassidāni katassa yānaññāni katāni me, tesañca bhāgino hontu sattānantāppamāṇakā. ขอให้สัตว์ทั้งหลาย ไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญ ที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วในบัดนี้ และบุญทั้งหลายเหล่าใด ที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้ว Ye piyā guṇavantā ca mayhaṃ mātāpitādayo, ชนเหล่าใดผู้เป็นที่รักทั้งผู้มีบุญคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น Diṭṭhā me cāpyadiṭṭhā vā ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไม่ได้เห็น Aññe majjhattaverino sattā tiṭṭhanti lokasmiṃ. สัตว์ทั้งหลายเหล่าใด ซึ่งเป็นกลางและเป็นเวรกัน ที่ดำรงชีพอยู่ในโลกนี้ Te bhummā catuyonikā ที่เกิดในภูมิสามและเกิดในกำเนิดสี่ Paccekā catuvokkārā มีขันธ์ห้าขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ Saṃsarantā bhavābhave ที่ท่องเที่ยวไปอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ Ñātaṃ ye pattidānamme สัตว์ทั้งหลายเหล่าใด ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว Anumodantu te sayaṃ ขอให้สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น จงอนุโมทนาเองเถิด Ye cimaṃ nappajānanti ก็สัตว์ทั้งหลายเหล่าใด ย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าในครั้งนี้ Devā tesaṃ nivedayuṃ ขอให้เทวดาทั้งหลาย พึงแจ้งแก่สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น Mayā dinnāna puññānaṃ anumodanahetunā จงอนุโมทนาบุญทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าได้ให้แล้วเถิด Sabbe sattā sadā hontu averā sukhajīvino. ขอให้สัตว์ทั้งหลาย จงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อเถิด Khemappatā ca pappontu และจงถึงซึ่งทางอันเกษมสุขเถิด Tesāsā sijjhataṃ subhā ขอให้ความหวังที่ดีของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้น จงสำเร็จผลเทอญ ให้ทุกท่านแผ่บุญกุศล ตั้งจิตแผ่บุญกุศล อุทิศบุญกุศล จะไปอธิษฐานจิตพิเศษ ให้เราทุกคน แผ่เมตตาจิตส่งพลังให้แก่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ กล่าวคำบทอธิษฐานจิตพิเศษให้ว่าตาม ขอบุญญานุภาพ
ขอบุญญานุภาพ
อันเกิดจากการสาธยายพระพุทธมนต์
อันเกิดจากการสาธยายพระพุทธมนต์
และการบำเพ็ญจิตตภาวนา
และการบำเพ็ญจิตต
ของปวงข้าพระพุทธเจ้า
ของปวงข้าพระพุทธเจ้า
เหล่าพระสงฆ์นิกรในวันนี้
เหล่าพระสงฆ์นิกรในวันนี้
จงบังเกิดผล
จงบังเกิดผล
เป็นพระราชกุศล
เป็นพระราชกุศล
ผลสำเร็จขึ้น
ผลสำเร็จ
แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ
ผู้ทรงพระคุณ
ขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ขอพระองค์ทรง
มีพระชนพรรษายิ่งยืนนาน
มีพระชนพรรษายิ่ง
ขอผองภัยพาน
ขอผองภัยพาน
โลคาพาธทั้งปวง
โลคาพาธทั้งปวง
จงสูญหายไป
จงสูญหายไป
ขอกุศลผลบุญในครั้งนี้
ขอกุศลผลบุญในครั้งนี้
จงสำเร็จขึ้นแด่
จงสำเร็จขึ้นแด่
ท้าวสักกะเทวราช
ท้าวสักกะเทวราช
ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่
ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่
พระสยามเทวาธิราช
พระสยามเทวาธิราช
เทพยดาผู้รักษาชาติไทย
เทพยดาผู้รักษาชาติ
เทพยดาผู้รักษาพระพุทธศาสนา
เทพยดาผู้รักษาพระพุทธศาสนา
และสถาบันพระมหากษัตริย์
และสถาบันพระมหากษัตริย์
ตลอดถึงชนชาติไทย
ตลอดถึงชนชาติไทย
ให้มีความสุขสงบสันติ
ให้มีความสุขสงบสันติ
มีความเจริญรุ่งเรือง
มีความเจริญรุ่งเรือง
มีความรักสามัคคีกัน
มีความรักสามัคคีกัน
ตลอดกาลนิรันดร์เทอญ
ตลอดกาลนิรันดร์เทอญ
สาธุสามครั้ง สาธุ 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 อนุโมทามิ วันนี้ตรงกับวันเสาร์ที่ 30 เดือนสิงหาคม พ.ศ. 2568 นี่จำนวนของญาติธรรมกัลยาณมิตรที่มาสร้างบุญบารมีในโครงการสวดมนต์ออนไลน์ สร้างบุญบารมีกับคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์วัดป่าธรรมพนมวัน ตลอดพรรษา 3 เดือนในวันนี้มีจำนวนรวมทั้งหมดทั้งสิ้นทุกช่องทางมีจำนวนเท่าไหร่
82 ท่านครับ
82 ท่าน ฉะนั้นให้พวกเราทุกคนทั้ง 82 ท่านได้อนุโมทนาบุญซึ่งกันและกันเทอญ สาธุการสามครั้ง สาธุ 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 อนุโมทามิ จำนวนรวมวันนี้ที่มาสวดมนต์ออนไลน์มีจำนวน 82 ท่าน นั้นก็ขออนุโมทนาทุกท่านทุกคนทั้ง 82 ท่านที่ได้มาร่วมสวดมนต์ออนไลน์ในค่ำคืนของวันนี้กับคณะสงฆ์วัดป่าธรรมพนมวัน ได้เตรียมสุภาษิตมา พุทธสุภาษิตมาไหม นี่นิมนต์นะ วันนี้นิมนต์ท่านครูบาสุชาติได้นำพุทธศาสนสุภาษิตมาให้ญาติโยมทั้งหลายได้ฟัง
ขอโอกาสพระอาจารย์ครับ พุทธสุภาษิต
เอาไมค์ใกล้ๆ ปากนะ
วันนี้
เอาไมค์ใกล้ๆ
ขอโอกาสพระอาจารย์ครับ พุทธสุภาษิตวันนี้ นัตถิปัญญา สมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี ขอเจริญพร
สาธุ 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 อนุโมทามิ แล้วก็อนุโมทนากับท่านครูบาสุชาติด้วยนะครับ ต่อไปญาติโยมทุกท่านตั้งใจรับพรจากคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ วัดป่าธรรมพนมวัน อุทิศบุญกุศลแก่ผู้มีคุณของเรา มีบิดามารดาเป็นต้น ตลอดถึงเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เทพเทวดาที่ดูแลรักษาบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของเราให้ร่มเย็นเป็นสุขแคล้วคลาดปลอดภัย ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา
สัพ
พีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง ให้พรซึ่งกันและกัน ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี bhavantu te. สาธุพร้อมกัน สาธุ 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 อนุโมทามิ ก็ขออนุโมทนาสาธุการ อนุโมทนาในกุศลจิต กุศลเจตนา สัมมาปฏิบัติที่ท่านทั้งหลาย ญาติโยมทุกท่านได้กระทำบำเพ็ญดีแล้วในค่ำคืนของวันนี้ ขออำนวยอวยพรโดยอ้างอิงบารมีแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย คุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บารมีธรรมแห่งบูรพาจารย์ มีหลวงปู่เสาร์ หลวงปู่มั่น หลวงปู่กงมา พระอาจารย์หลวงพ่อเป็นที่สุด จงอภิบาลรักษาคุ้มครองญาติโยมให้มีแต่ความสุขความเจริญ อิทธิผลที่ท่านปรารถนาแล้วเป็นกุศล ขอความปรารถนาทั้งปวงของท่านจงพลันสำเร็จ พลันสำเร็จ พลันสำเร็จ ตามความมุ่งมาดปรารถนาจงสำเร็จจงทุกประการเทอญ
สา
พรุ่งนี้เป็นวันพระ ญาติโยมก็อยู่ใกล้บ้านก็อย่าลืมไปทำบุญ สร้างบุญบารมี ทำความดีในวันพระ ท่านใดจะขวนขวายตั้งใจยิ่งกว่านั้นก็ไปรักษาศีลอุโบสถ ไปปฏิบัติธรรม ฟังเทศน์ ไปถวายทาน ไปตักบาตรที่วัด เนื่องจากวันเป็นวันพระธรรมสวนะ ฉะนั้นพรุ่งนี้ก็เป็นวันพระ ญาติโยมก็อย่าลืมไปทำบุญกันนะ ต่อไปกราบบูชาพระรัตนตรัย และกราบลาพระอาจารย์ว่าพร้อมกัน Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. กราบ Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. กราบ Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. กราบ กล่าวพร้อมกัน กราบนมัสการพระอาจารย์ วันนี้ขอให้ทุกท่านนอนหลับฝันดี หลับเป็นสุข ตื่นเป็นสุข ร่มเย็นเป็นสุข เจริญพร พรุ่งนี้มาสะสมบุญ สร้างบุญบารมีด้วยกันใหม่นะ
สาธุ
ขอปฏิญาณก้มกราบกรานแทบบาทหลวงพ่อ ลูกนี้จะสานต่องานหลวงพ่อให้เกรียงไกร เทียนไขเล่มหนึ่งส่องแสงมากว่า100 ปี จุดต่อเทียนมากมี ทบทวีแสงแห่งปัญญา
สอนศิษย์ทั้งพ้องตามครรลองแห่งพระพุทธา ด้วยจิตที่เมตตา กรุณาต่อศิษย์ทุกคน
เทียนไขเล่มหนึ่งส่องแสงทองแห่งธรรมเรื่อยมา สอนศิษย์ไปทั่วหล้าเพื่อปัญญาวิมุตติหลุดพ้น
วัฏสงสารอันยาวนานแห่งความทุกข์ทน ข้ามฝั่งแห่งโอฆะพ้น จนหมดสิ้นเวรภัย 22 ธันวาวันมหาวิโยค สาธุชนเศร้าโศก วิปโยคหัวใจ เทียนดับสิ้นแสง หลวงพ่อแสดงธรรมบทสุดท้าย เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป สุดอาลัยต้องน้ำตาคลอ เทียนไขเล่มหนึ่งส่องแสงธรรมให้ลูกสืบมา ลูกขอตั้งสัจจา ทำสมาธิไม่ย่อท้อ ขอปฏิญาณก้มกราบกรานแทบบาทหลวงพ่อ ลูกนี้จะสานต่องานหลวงพ่อให้เกรียงไกร
สมาธิเมื่อได้รับการฝึกฝนแล้วนั้น จะสร้างพลังจิตนี้ให้สูงยิ่งขึ้น ผู้ที่ไม่ได้ทำสมาธินั้น ก็ไม่มีการสร้างพลัง มีแต่ใช้ความนึกความคิด พร้อมไปด้วยอาสวะกิเลส มีอวิชชาตัณหาอุปาทานเป็นต้น ได้เข้ามาอยู่ในจิตนั้น แล้วก็ทำให้จิตนั้นต้องคิดไป โดยการที่ไม่ได้รับการควบคุมที่ถูกต้อง ก็เป็นโอกาสของพวกกิเลส ทำให้ต้องประสบกับบาป หรือประสบกับสิ่งที่ไม่ดี
22 ธันวาวันมหา วิโยค สาธุชนเศร้าโศก วิปโยคหัวใจ เทียนดับสิ้นแสง หลวงพ่อแสดงธรรมบทสุดท้าย เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป สุดอาลัยต้องน้ำตาคลอ เทียนไขเล่มหนึ่ง ส่องแสงธรรมให้ลูกสืบมา ลูกขอตั้งสัจจา ทำสมาธิไม่ย่อท้อ ขอปฏิญาณก้มกราบกรานแทบบาทหลวงพ่อ ลูกนี้จะสานต่อ งานหลวงพ่อให้เกรียงไกร ขอปฏิญาณก้มกราบกรานแทบบาทหลวงพ่อ ลูกนี้จะสานต่อ งานหลวงพ่อให้เกรียงไกร